มองอะไรไอ้พ่อค้าขายยำ
ก็มองคนสวยครับป้า
ไอ้พ่อค้าขายยำอย่างแกไม่มีทางได้เห็นขาอ่อนลูกสาวฉันหรอก
แล้วถ้าลูกสาวป้าท้องล่ะฮึป้าจะทำยังไง
ลูกสาวฉันไม่มีทางเอาแกมาเป็นสามีหรอกจะบอกให้
เล่นกับใครไม่เล่น
ไอ้คนขายยำ บีมทำไมช่วงนี้หนูติดยำร้านนี้จังเลยลูกร้านนี้มันมีดีตรงไหนบอกแม่มาหน่อยสิ นี่พ่อค้า
ครับ
จบอะไรมา
หมอซ้ำครับ
ฮะอะไรนะแค่ม.3 เองเหรอ
ม.3แล้วทำไมครับ
ก็ไม่ทำไมหรอกฉันก็แค่ถาม แล้วนี่มีเมียหรือยัง
ไม่มีครับ
<laughs> มันก็น่าอยู่หรอก หน้าตาแบบนี้คงไม่มีใครเอาละสิ <laughs> มองอะไรไอ้พ่อค้าขายยำ
ก็มองคนสวยครับป้าห้ามได้
ทะลึ่งไอ้พ่อค้าขายยำอย่างแกไม่มีทางได้เห็นขาอ่อนลูกสาวฉันหรอก
มันก็ไม่แน่หรอกนะป้า
แต่ฉันว่าแน่ ลองคิดดูเล่นๆนะ สามีเป็นแค่คนขายยำ แต่ได้ภรรยาเป็นถึงลูกสาวคุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัยเฮ้ยแค่คิดก็สยองแล้ว
แม่ พูดอะไรแบบนั้นล่ะ
แหมแม่แค่คิดเล่นๆเองลูกเพราะยังไงมันก็ไม่มีวันเป็นจริงอยู่แล้ว
ยำได้แล้วครับ3 ถุง 150
นี่ค่ะ มาขายทุกวันนะเดียว บีมจะได้มาอุดหนุน
ได้เลยครับ
ไปเดี๋ยวลูกกลับบ้านได้แล้ว
ค่ะ
ยำครับยำยำอร่อยอร่อยฮือชาอดหมดนะครับ
เอาบีม
ค่ะแม่
จะไปไหนแล้วลูกแต่งตัวซะสวยเชียว
จะเอาไปซื้อยำจ้ะแม่
อะไรกันเมื่อวานก็เพิ่งกินไปเองวันนี้จะกินอีกแล้วเหรอ
ก็มันอยากกินนี่แม่ งั้นหนูไปก่อนนะ
เอาลูกคนนี้นี่ ชักจะยังไงยังไงแล้วนะ เอ๊ะ คุยอะไรกัน ไม่ได้ยินเลย มาแล้วมาแล้ว นี่ไอ้พ่อค้าขายยำคุยอะไรกับลูกสาวฉันถึงได้หัวเราะคิกคักแบบนั้นฮะ
มันเป็นเรื่องของคนสองคน คนข้างบ้านฟังไม่ได้ แต่ถ้าป้าอยากรู้นะ ป้าก็ไปถามลูกสาวป้าเองแล้วกัน
โถโถโถ ไอ้พ่อค้าขายยำอย่าคิดจะหมายปองดอกฟ้าเลยนะเพราะมันเป็นได้แค่ฝันเท่านั้นแหละ
แล้วถ้า ลูกสาวป้าท้องล่ะฮึ ป้าจะทำยังไง
ลูกสาวฉันไม่มีทางเอาแกมาเป็นสามีหรอกจะบอกให้ นี่
เล่นกับใครไม่เล่น
ฝากไว้ก่อนเถอะ
อ้าวแม่ไปไหนมาคะ
จะที่ไหนซะอีกล่ะแม่ก็ไปร้าน บีมเป็นอะไรลูก บีมบีมลูก ไอ้คนขายยำ
อะไรเนี่ยป้า ลากผมมาที่นี่ทำไม
แกต้องรับผิดชอบสิ่งที่แกทำลงไป
ฮะ รับผิดชอบ รับผิดชอบอะไรป้า
ฉันจะลดค่าสินสอดให้บอกมาจะแต่งวันไหน
สินสอด ป้าพูดเรื่องอะไรฮึผมงงไปหมดแล้ว
ก็สินสอดที่แกทำลูกสาวฉันท้องไง แกต้องแต่งงานกับลูกสาวฉัน
ผมเนี่ยนะทำลูกสาวป้าท้อง
ก็ใช่เนี่ยสิไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใครล่ะ
<laughs> เป็นไปไม่ได้ป้าเป็นไปไม่ได้
พูดแบบนี้แกคิดจะไม่รับผิดชอบลูกสาวฉันอย่างนั้นเหรอฮะ
โอ้ยไปกันใหญ่แล้วป้า
ถ้าแกไม่รับผิดชอบฉันจะเอาเรื่องแกให้ถึงที่สุดเลยคอยดู
เฮ้ย ป้าเอานี่ไปดู เอานี่
นายสหัสวัตร เป็นหมัน
ไง แล้วแบบนี้ลูกสาวป้ายังจะทองกับผมอยู่หรือเปล่า
แล้วแบบนี้ ยายบีมท้องกับใครล่ะ
แม่คะ
บีม
พี่มิ้ว นี่แม่บีมเองค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
ใครอะลูก
นี่พี่มิ้วแฟนบีมเองค่ะ แล้วก็ เป็นพ่อของเด็กในท้องด้วย
วินมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่ค่ะ พี่มิ้วเป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่ขยันทำมาหากินสุดๆเลยนะคะแม่
ขายยำว่าแย่แล้ว นี่วินมอเตอร์ไซค์ไปกันใหญ่เลย โอ้ย
นี่ป้า ผมว่าป้าโชคดีแล้วนะ ที่มีลูกเขยขยันทำมาหากินแบบเนี้ย คนขยัน ไม่มีวันอดตายนะป้า แต่คนที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน จนละเลยเรื่องของตัวเอง มักจะไม่ค่อยมีกินนะครับป้า ผมกลับไปขายยำต่อดีกว่า โชคดีครับป้า
เดี๋ยวแวะไปอุดหนุนนะ
ครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน